สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วคลิปไพ่อันนี้ ทำคลิปแต่เช้าตรู่ค่ะเพราะว่าจะต้อง มีบางอย่างจะต้องทำคือจะต้องไป ฝึก จำท่านวดไทย เพราะว่า ไม่ได้ใช้นานแล้วก็คือพยายามจะจำทุกวันนะก็มันก็จำไม่ได้สักทีวันนี้ก็เลยรีบทำ แต่เช้ามืดก็ รีบลงแล้วก็จะได้ ไปนั่ง ทวนท่ากระบวนท่า นวดแผนไทย แล้วก็ไปเทสมือแล้วก็จะ ไปนวดแผนไทยด้วยค่ะ นั่นแหละ เพราะว่าเราจำท่าไม่ได้หมดไงเขาจะต้องให้เราจำท่าให้หมดก่อนที่จะ เพื่อที่จะไปเทสมือผ่านก็ ที่จริงอ่ะคือเวลานวดนะเราไม่ได้ใช้หมดทุก step หรอกเพียงแต่ว่าเรา test มือไง ก็ต้องทดสอบว่าเผื่อเวลาไปนวดลูกค้าจะได้ไม่มีปัญหา ว่าเรานวดถูกเส้น ถูกอะไรท่ายังไงอะไรเงี้ยเผื่อ เพราะว่าอาจจะเกิดมีอาการผิดพลาดกับลูกค้าได้กระดุมกระดูกหรืออะไรเงี้ยวิธีวางมืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ต้อง test เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แหละแต่คือเราอะ จำท่าไม่ได้หมดเพราะว่าท่ามันเยอะเฉลยศักดิ์ ครับผมก็อ่ะไปเลยก็ สู้ๆอ่ะ วันนี้ขออนุญาตนะครับวันนี้ขอเป็นพลังงานของใครดีเนาะผู้หญิงผู้ชายคะ แล้วแต่ท่านนะครับจะสื่อมานะโอเคครับสาธุ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ขอท่านสื่อมาครับผมขอพลังงาน จิตของทุกท่านนะครับที่ต้องการให้สื่อ ให้เปิดไพ่ขอพลังงานของท่านครับไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะครับ เพียง ขออนุญาตครูบาอาจารย์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านทุกนามพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางหน้าที่นี้แล้วก็ ของรักษา แล้วก็ ท่านทั้ง78ใบเทพทั้ง22ท่าน ขอพระเจ้าเชื่อมต่อกับท่านนะคะครูบาอาจารย์ ขอสาธุของเราด้วยค่ะโอมเพียง เป็นไงคะมืดดีไหมคะ มืดมืดค่ะแต่หวังว่าไม่มีใครมายืนข้างหลังนะคะไม่ต้องนะคะไม่เอาค่ะ ไม่ต้องเด้อ หนูจะร้องไห้น้ำตาไหลนะคะอย่านะไม่เอาไม่ต้องมายืนข้างหลังนะคะ12ใบครับ อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จ้า 11 12จ้า ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะงั้นแรงขอเป็นพลังงานของผู้หญิงได้ไหมอ่ะเพราะว่าเปิดแต่ผู้ชายผู้ชายอ่ะไม่มีพลังงานของผู้หญิงเลยอ่ะอยากรู้ผู้หญิงไปไหนอ่ะ เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งที่เป็นบุคคลในครอบครัว ที่มีปัญหากันดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ว่าชีวิตของเขาของผู้หญิงท่านนี้เป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นและ จะต้องดำเนินไปในทิศทางใด โอ้เพียง ตำแหน่งที่หนึ่งโอ้โห10 ดาบ โดนแทงข้างหลังเหรอ ทำไมเหมือนพลังงานผู้ชายอีกแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6โอ้โห มันเป็นพลังงานของผู้หญิงใช่ไหมคะ เป็นผู้ชายยืนมอง เป็นผู้ชายยืนมองเหรียญ เป็นผู้ชายยืนมองเหรียญโอเค งั้นก็ต้องเป็น ขออีกทีหนึ่งยืนยันว่าเป็นผู้หญิง พุง ผู้หญิง ผู้หญิง โอเคผู้หญิงโอ้โห ออกยากยากไหมคุณเอ้ยทำไมคือบอกออก ใช่ผู้หญิงเหรอ โอเคนะผู้หญิงก็ผู้หญิงเราถามท่านว่าผู้หญิงเนาะโอเค ในเรื่องอะไรดำเนินการ ก็ โดนนะโดนหักหลังนะผู้หญิงคนนี้นะ เขาโดนหักหลัง เพราะว่า ผู้หญิงผู้ชายวะ เราว่าไม่ใช่ผู้หญิงอะเราว่าผู้ชาย ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ อ่ะเป็นไปได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมโอเคนะ โดยรวมโอเคทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละ คือบุคคลเนี่ยนะ บุคคลนี้เหรอก็คือ เขาโดนหักหลังโดนทรยศโดนโกง ความรักความไม่ซื่อสัตย์คดโกงเงินคดโกงความรักทุกสิ่งอย่างนะมันคือมันเป็นได้หมดนะเนี่ย เพราะ บุคคลนี้บุคคลที่ เป็นคู่ของเขานะที่เขาอยู่ด้วยคือ มีโลกใบที่สอง อันนี้คือโลกใบที่สองนะเห็นไหมเขาถือรูปโลกอยู่แล้วก็สองไม้เท้าเลยมีโลกใบที่สอง รักซ้อนนะก็เลยเอามาทิ่มแทงคนในครอบครัว การเงิน ใช่เหรอ แต่ทำไม เป็นผู้ชาย ใช่ไหมครับท่าน จบแล้ว จบสิ้นสุดโอเคจบสิ้นสุด แล้วยังไงจบสิ้นสุด จบสิ้นสุดคืออะไรปู่ เขาถามว่าเป็นพลังงานผู้ชายท่านบอกว่าจบแล้วสิ้นสุด อ้าว อ้าวผู้ชายคนนี้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเสียชีวิตเนี่ย ผู้ชายคนนี้แล้วก็คือ ไม่เป็นไรเอามาเคลียร์ energy